ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจนำเสนอ วิทยาศาสตร์ออนไลน์ Science at Home กับรายการ วิทยาศาสตร์กับสิ่งมีชีวิต สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ วิทยาศาสตร์กับสิ่งมีชีวิต รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของโลกสิ่งมีชีวิตภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ในฐานการเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งฐานการเรียนรู้นี้นะคะ เป็นฐานการเรียนรู้ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ซึ่งเริ่มตั้งแต่การกำเนิดสิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการสิ่งมีชีวิต การจำแนกหมวดหมู่ โครงสร้างของ DNA ซึ่งเป็นตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การแบ่งประเภทของความหลากหลายทางชีวภาพ สำหรับกิจกรรมที่เป็นจุดเด่นของฐานการเรียนรู้นี้ก็คือ การศึกษาลักษณะของสิ่งมีชีวิต และในวันนี้นะคะครูบีก็จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ลักษณะของสิ่งมีชีวิต ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นั่นเองค่ะครูบีก็จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ในเรื่องของแหนแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ เพื่อดูแหนแดงว่าถ้าเราไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จะมีลักษณะรูปร่างอย่างไร เราจะนำใบของแหนแดงนะคะ มาตัดตามยาว แล้วนำไปวางบนแผ่นสไลด์นะคะ จากนั้นนะคะนำน้ำหยดลงไป 1-2 หยด แล้วนำแผ่นปิดสไลด์กระจกนะคะ มาปิด วางทำมุม 45 องศา และระวังอย่าให้เกิดฟองอากาศด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ครูบีพาท่านผู้ชมไปส่องดูแหนแดง เราก็จะเห็นแหนแดงมีลักษณะดังภาพเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป และใน EP ต่อไปนั้นครูบีจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาอะไรนั้น สามารถติดตามได้ในเพจ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ